สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องของคุณแคทสรุปสรุปที่มาของคุณแคทบูบูดี้เฮ้ไม่ใช่ สรุปที่มาของช่องผมอะสรุป คือประวัติของช่องผมนี่นะคลิปแรกผมนะคลิปแรกผม คนที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็ไม่รู้หรอกผู้คนที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็ไม่รู้หรอก ว่าผมอะลบคลิปโคตรชอบลบคลิปแล้วก็ทำใหม่ทำใหม่ไปเรื่อยแต่ครั้งนี้ผมจะไม่ลบแล้วครับใช่ผมจะไม่ได้ลบแล้วใช่ทุกคนชอบเห็นผมแบบลบคลิปแล้วก็ทำใหม่เรื่อยๆใช่ไหมในคลิปแรกผมการดูก็ห้าร้อยสิบแปดคนนะครับคลิปที่สองคือแบบไม่ไม่สุดยอดเลยห้าคนเองส่วนส่วนเอออยู่ส่วนเออไอวิดีโอก็คืออะไรวะก็คือก็คือคลิปยาวผมก็คลิปแรกก็นี่นะคลิปแรกเด็กสองคน อี พี หนึ่งตอนไปนาถ้าถามว่าทำไม อี พี สองยังไม่มาจะไม่มาทำไมเฮ้ยถ้าถามว่าอะไรวะดีดีเบอร์ดีเบอร์ถ้าถามว่าทำไมเด็กสองคนไม่มาสักทีปล่อยให้มันนานมากรู้ไหมคนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขายดูสิบเอ็ดผมเลิกทำเด็กสองคนแล้วพวกมันมันอยู่ในไหมครับที่มีโฆษณามันเยอะมากไหมไหมครับเนี่ยทุกคนแค่นี้นะครับแล้วแล้วช่องผมช่องนี้ไม่ได้ไม่ใช่ช่องแรกของผมเนี่ย พอดีเลยเมื่อกี้มันแคปหน้าจอเมื่อกี้มันถูกถ่ายเดี๋ยวเอาไปลงในชุมชนเลยคลิปนี้ไม่ใช่ช่องแรกผมช่องนี้ไม่ใช่ช่องแรกผมช่องแรกผมชื่อว่ามมพเจ็ดเก้าครับใช่ไปเลยนี่ไงคลิปแรกผมนี่ไงครับคลิปแรกผมนี่ไม่ต้องพิมพ์ YouTube เพลงนะครับมันไม่เจอ YouTube เพลงแต่ต้องพิมพ์มพเจ็ดเก้าคลิปแรกผมก็จะเป็นนี่นะมี Roblox บ้างนี่มีเอดีบ้างนี่แล้วก็มี อี พี หกนี่ถ้าถามว่า อี พี หกอะไร อี พี หกอะไรดูนะนะสัตว์ประหลาดมากมาย อี พี หนึ่งเขาเรียกว่าสัตว์ประหลาดมากมาย Roblox อี พี หนึ่งไงคือตอนนั้นผมทำปัญญาอ่อนมากแล้วตอนนั้นก็ไม่มีชุมชนตอนนั้นคือแบบผมลงเรื่อยเปื่อยเลยครับทุกคนแบบไม่รู้ภาษาไม่รู้ภาษีภาษาอะไรลงเรื่อยเปื่อยเลยอะเดี๋ยวดูคลิปนี้ดิ
นายไม่ชอบเธอแล้วเหรอ ใช่ ฉันชอบเธอฉันชอบเธอมากๆด้วย
เอออันนี้โคตรเข้ากันทุกคน
เธอได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
โนบิตะแม่งโคตรเข้ากัน
สำหรับคนที่ไม่ได้เรื่องอย่างฉัน ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมยอมแพ้เล่า ฉันคิดมาดีแล้วล่ะ
แต่ผมลงโดยไม่รู้ไอ้สีสาอะไรเลยเห็นหน้าน้องผมเนี่ยอันนี้ <laughs> ปากแดงเลยเห็นปากแดงเลยน้องผมนี่นะนี่คือคลิปแรกผมอันนี้พี่นันเนี่ย <laughs> แมว เดี๋ยวนะ ผมช่วงนี้ผมก็ทำคลิปมานานมากนานกว่าของไซเบอร์โตน คุณแคปบูดี้เข้า ทำมาเมื่อสิบเจ็ด สิบเจ็ดกพ สองศูนย์สิบเก้า ไม่สองพันสิบเก้าทุกคนผมทำมานานมากคลิปเนี้ยเห็นไหมหน้าโปรไฟล์นี่หน้าโปรไฟล์ ถ้าอยากดูคลิปแรกผมก็นี่ครับคลิปแรกที่ขวดปัญญาอ่อนแล้วขวดถวยเลย คลิปแรกเนี่ยนี่ไงคลิปแรก
There once was a ship that put to sea.
น่าอายสุด
The name of the ship was a Billy of Tea.
คนน่าอายเลยอันเนี้ย คลิปแรกผมนี่ ส่วนคลิปแรกใน YouTube ของผมก็นี่ครับ นี่นะคนนี่ อะไรนะ นะ YouTube อะไรนี่แล้วก็นี่ คลิปแรกผม แต่นี่ก็ไม่ใช่คลิปแรกแท้ๆเพราะว่าผมเคยลบคลิปมาก่อน คลิปแรกไม่ใช่เกี่ยวกับเกมตอนนั้นผมยังไม่มีแอปตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่ามี ตอนนั้นผมแบบไม่ได้ใช้นี่แอปบันทึกหน้าจออะ ตอนนั้นผมแบบใช้แต่กล้องกล้องถ่ายรูปเออห้องที่เขาถ่ายวิดีโออะ ใช่ผมใช้แต่นั้นแล้วก็พากย์เสียงแมวไปเรื่อยๆ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามแล้วก็เล่นโซ่แอ อี พี สาม อี พี อะไรตอนนั้นแบบแบบไม่ได้ ไม่ได้เออถ่ายคลิปเกมแต่ตอนที่ผมมา เริ่มมาเออถ่ายคลิปเกมอันนี้ ตอนที่รู้จักอืมแอปบันทึกหน้าจอ <coughs> ตอนที่ผมรู้จักแอปบันทึกหน้าจอแล้วผมดาวน์โหลดแอปบันทึกหน้าจอมาก็คือ ตอนนั้นผม รู้จักแอปบันทึกหน้าจอเป็นครั้งแรกแล้วผมก็โดนโหลดมาแล้วผมก็ลบวิดีโอที่แบบ ที่แบบเอาที่แบบ เลียเสียงหรือแลกสดแอปอะไรพวกนี้มานะครับ ผมลบผมลบวิดีโอพวกนั้นออก ตอนนั้นมันมีเยอะมากนะ ตอนนั้นมีโคตรเยอะเลย มาวิดีโอ ผู้ติดตามก็เออ ที่จริงมันสองร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำคลิปมานานเลย ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับนะครับทุกคน ก็เลยลดลงครับ ผู้ติดตามก็สองร้อยสามสิบหกคน วิดีโอหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็คือคลิปช็อตคือแบบ โคตรเยอะเลย
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแควด
นะพี่นันเนี่ย ชอบพี่นัน เรื่องอะไรก่อนนั้น
เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
เอาปัน
เมื่อคุณเอาชนะบอสได้ แต่เพลงในเกมยังบรรเลงอยู่
ฮ่าฮ่าล้มบอสได้แล้ว
แต่นางผมมาแล้วเนี่ย
เมื่อคุณเอาชนะบอสได้
เรื่องนี้ไม่ต้องดูดีกว่าได้โคตรบันยาอ่อน
ครับผมวันนี้พามาดูการบินโดรนครั้งแรกของพี่แมนนะครับ
เดี๋ยวไอชิไอชิ
มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไอชิน่ะ
อันนี้จะเป็นตัวโดรน
หมาเขตนั่นน่ะไม่ใช่หมาผม
เธอไม่ต้องเกร็งนะมาบ้านเรา
หมาผมมันโดนยาเบื่อตาย
นายไม่ชอบเธอแล้วเหรอ
พี่แม็กเกมนี้
นี่นะ นี่ก็สรุปที่มาของช่องผมไป แต่ชื่อที่จริงชื่อช่องผมไม่ได้ชื่ออย่างนี้นะ ชื่อช่องผมเคยชื่อว่าดีเบอร์ทีวีอันนั้นทุกคนก็รู้หมดแล้วโอ้ยจะพูดทำไม ที่จริงชื่อช่องผมก็อะไรวะดีดี Free Fire แล้วก็อะไรวะ Free Fire ดีดีแล้วก็เออ Free Fire แล้วก็เออส่งส่งเอมจิเออเท่โซเมจิเอมจิใส่แว่นแล้วก็ชื่อช่องแรกของผมก็นี่ ชื่อช่องแรกของผมก็อะไรวะ ชื่อว่าเป็นแบบภาษาภาษาอังกฤษอะยูกิยูเมะเป็นภาษาอังกฤษ หมอชื่อญี่ปุ่นชิบหาย ใช่ทุกคน เข้ารอบวันที่ สิบห้าพยสองสองพันสิบสามใช่ และหน้าโปรไฟล์ของอันนี้ก็ไม่ใช่หน้าโปรไฟล์แรกตอนนั้นน่ะหน้าโปรไฟล์เก่าผม อ่ะหน้าโปรไฟล์ เก่าที่สุดก็คือหน้าโปรไฟล์ที่แบบมันเป็นรูปสีเหลืองรูปสีเขียวแบบนี้แหละแต่มันจะไม่มีหน้าแบบนี้มันจะเป็นแบบตัววายนะ ส่วนที่สองหน้าโปรไฟล์ที่สองก็จะเป็นแบบ มืดๆนะครับเป็นแบบ เป็นตัวมืดๆอ่ะเป็นมืดๆอ่ะคนมืดมาก หน้าโปรไฟล์ที่สามเหรอ ก็ Free Fire ครบรอบเจ็ดปีครับหน้าโปรไฟล์ที่สาม หน้าโปรไฟล์ที่ที่สี่ก็ Free Fire นี่แหละ Free Fire ปัจจุบันแหละ แล้วก็ ผมก็แล้วก็หน้าโปรไฟล์ที่ ห้าก็เป็นรูปไม้ครับ แล้วแล้วรูปไม้ครับผมทำรูปไม้ครับมานานแล้วก็ เปลี่ยนเป็นท่อแบบ เปลี่ยนเป็นอะไรวะ ขอตอบแป๊บ เดี๋ยวคลิปเจ้าคือ เปลี่ยนเป็นดีเบอร์ทีวีมั้งใช่แหละผมน่าจะมั่วนะ ผมก็จำไม่ได้กันความจำ มันไม่ดีอ่ะ เออเออลืมทุกคนลืมลืมลืม ลืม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  ผมสัญญากับทุกคนแล้วว่า วันนี้จะทำอันนี้นะ อ่า พรุ่งนี้สี่คิงไหมครับตอนเช้าเออผมลืมเลยเออเออไปทำก่อนได้จบคลิปนี้แหละจะทำแล้วบ๊ายบายทุกคนกดไลค์นะ กดไลค์เยอะๆกดไลค์เยอะๆการดูขอให้เยอะมากนะทุกคนการดูขอเยอะมาก แล้วขอให้แล้วกดติดตาม แล้วขอ แล้วคนที่มาดูคลิปนี้แต่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเร็วๆครับพ่อมุ่งถูก พ่ออะไรวะ พ่อมุ่งมุ่งฟู สี่ร้อย subscribe นะครับเอาคำพูดของพี่เอิร์ธมาแล้วอ่ามาแล้วบ๊ายบาย